สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คุยก่อนเกมจ้า วันนี้เรามาคุยกันในส่วนของสามเรียกว่าเป็นลีกอังกฤษหมดเลยแล้วกันนะ อังกฤษลีกอังกฤษสาม สามลีกสามคู่ คืนนี้ใครจะดูอะไรยังไงก็ตามสะดวกเลยนะจ๊ะ มาที่คู่แรกก่อนเลยนะจ๊ะ Carabao Cup อังกฤษจ้ะ เอ่อ นิวคาสเซิลพบกับเซาท์แฮมป์ตันนะจ๊ะ เวลาตีสามถ่ายทอดสดทางช่อง ทู ไอ ดี นะ และอีกลีกหนึ่ง FA CUP นะจ๊ะ ก็เจ้าบ้านต้อนรับการมาเยือน เจ้าบ้านเบอร์มิงแฮมต้อนรับการมาเยือนของแบล็กเบิร์นโรเวอร์ ถ่ายทอดสดเวลาตีสองสี่สิบห้าเช่นเดียวกันนะจ๊ะ อ่า ก็ลืมตามมาดูแล้วกันนะ ตามดูนะ อ่า อีกอันนึงจะเป็น อ่า แชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะจ๊ะ ก็เจ้าบ้านลูตันทาวน์ต้อนรับการมาเยือน จากทีมคาร์ดิฟซิตี้ถ่ายทอดสดเวลาตีสองสี่สิบห้าเช่นเดียวกันนะจ๊ะ ในส่วนของการถ่ายทอดสดถ้าลุงไม่ได้บอกไปแสดงว่ามันไม่มีตารางถ่ายทอดสดที่เป็นของคนไทยนะ ก็ลองไปดูในช่วงเว็บต่างๆเอาได้นะจ๊ะ โอเค มาเดี๋ยวเราจะมาดูกันแบบ จัดๆเลย จัดๆเลยทีทีทีละอันเลยนะทีละอันเลย เรามาเริ่มที่เอ่อ ลีกแรกเลยดีกว่า Carabao Cup คาราบาวแดงเออไม่ใช่มัน Carabao Cup ถือว่าเป็นเป็นเป็นโลโก้ไทยที่แบบไปไกลขนาดนี้สุดยอดนะ ฉันค่อนข้างจะแบบว้าวซ่ามากนะ เก่งนะ เก่งเก่งจริง จะมีอะไรอีกนะไอ้กระทิงแดงใช่ป่ะที่ไปเรดบูล สุดยอด มา Carabao Cup นิวคาสเซิลปะทะกับเซาแธมป์ตันนะจ๊ะ วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด เวลาตีสามที่จริงแล้วต้องเป็นวันพุธที่หนึ่งกุมภาพันธ์ แต่ว่ามันเป็นคืนที่ สามสิบเอ็ด มกราคม เราเข้าใจตรงกันทุกคนนะในตรงนี้นะ โอเค เขาบอกว่าโอกาสที่ชนะก็จะเป็นนิวคาสเซิลต่ออยู่หนึ่ง หนึ่งประมาณหนึ่ง หนึ่งต่อต่ออยู่ต่อนิดนึงต่อนิดนึงโอเค เอาละมาผลงาน ที่เราที่เขาสองคนเคยเจอกันนะสองคนนี้เคยเจอกันมาเยอะนะไอ้ว่าเจอกันเยอะนะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าสกอร์จะเป็นยังไงช่วงเวลาที่ผ่านมาไม่ไกลไม่ไกลมากก็ถือว่าโอเค เอ่อปีสองพันยี่สิบสาม เซาท์แฮมป์ตันแพ้นิวคาสเซิลไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งปีสองพันยี่สิบสองเซาท์แฮมป์ตัน แพ้นิวคาสเซิลไปหนึ่งประตูต่อสี่ ปีสองพันยี่สิบสองอีกเซาท์แฮมป์ตันแพ้นิวคาสเซิลไปหนึ่งประตูต่อสอง ปีสองพันยี่สิบเอ็ดนิวคาสเซิลเสมอเซาท์แฮมป์ตัน สองสอง ปีสองพันยี่สิบเอ็ดอีกอันหนึ่งนิวคาสเซิลชนะเซาท์แฮมป์ตัน สามสอง เอ่อปีสองพันยี่สิบ เซาท์แฮมป์ตันชนะ <laughs> ชนะเฉยชนะนิวคาสเซิลไป สองศูนย์ เอ่อปีสองพันยี่สิบอีกครั้งหนึ่งเซาท์แฮมป์ตันแพ้นิวคาสเซิล หนึ่งศูนย์ ปีสองพันสิบเก้านิวคาสเซิลชนะเซาท์แฮมป์ตัน สองหนึ่ง ปีสองพันสิบเก้าอีกทีหนึ่งนิวคาสเซิลชนะ เซาท์แฮมป์ตัน สามหนึ่ง และปีสองพันสิบแปดเซาท์แฮมป์ตันเสมอนิวคาสเซิล ศูนย์ศูนย์ เอ่อ อ่าแม่มันก็เห็นนะนะพูดแค่นี้ก็รู้แล้วใช่ปะว่าใครมันเป็นต่อเพราะว่านี้เขาก็เพิ่งเจอกันเพราะฉะนั้นพูดกันตรงๆเลยแล้วกันก่อนก่อนที่เราจะพูดจบ ก็นิวคาสเซิลต่อต่อเยอะต่อเยอะแต่อาจจะ เอ่อสกอร์ไม่แตะไม่ห่างนะก็มีเสมอบ้างมีแพ้บ้างแต่โคตรน้อยเลยที่ผ่านมานะในรอบที่ไม่กี่ปีที่ผ่านมาด้วย ถือว่าโอ้น่าสนใจอ่ะมาดูผลงานโดยรวมเจ้าบ้านนะ เอ่อเซาท์แฮมป์ตัน แพ้นิวคาสเซิล เอ้ยต้องเอาต้องอะไรก่อนนะอ๋อมันคู่กันพอดีโอเคเซาท์แฮมป์ตันแพ้นิวคาสเซิลศูนย์ประตูต่อหนึ่งแล้วก็เอ่อคริสตัลพาเลซเสมอนิวคาสเซิลศูนย์ประตูต่อศูนย์นิวคาสเซิล ชนะฟูลแลมหนึ่งประตูต่อศูนย์นิวคาสเซิลชนะ เลสเตอร์ซิตี้สองประตูต่อศูนย์เอ่อ เชฟฟิลด์เวนเดย์ชนะนิวคาสเซิลสองประตูต่อหนึ่งอาร์เซนอลเสมอนิวคาสเซิลศูนย์ประตูต่อศูนย์นิวคาสเซิลเสมอลีดยูไนเต็ดศูนย์ประตูต่อศูนย์เลสเตอร์ซิตี้ชนะแพ้นิวคาสเซิลศูนย์ประตูต่อสามนิวคาสเซิลชนะบอร์มัธหนึ่งประตูต่อศูนย์นิวคาสเซิลชนะโรโยบายากาโนสองประตูต่อหนึ่งอ่ะก็เรียกว่าเป็นสกอร์ที่ค่อนข้างจะกลางๆนะฉันไม่ได้บอกว่าโอ้โหอันนี้มันดีเกินไปแต่ว่าค่อนข้างกลางๆนะนี่คือแมตช์ที่เขาเพิ่งไปเตะมา ไม่นานนี้ ต่อไปเป็นทีมเยือนนะจ๊ะเซาท์แฮมป์ตัน ชนะแบล็กพูลสองประตูต่อหนึ่งเซาท์แฮมป์ตันแพ้นิวคาสเซิลศูนย์ประตูต่อหนึ่งเซาท์แฮมป์ตันแพ้แอสตันวิลล่าศูนย์ประตูต่อหนึ่ง เอ่อเอเวอร์ตันแพ้เซาท์แฮมป์ตันหนึ่งประตูต่อสองเซาท์แฮมป์ตันชนะแมนซิตี้สองประตูต่อหนึ่งเอ้ยสองประตูต่อศูนย์ขอไปคริสตัลพาเลซแพ้เซาท์แฮมป์ตันสองประตูหนึ่งประตูต่อสองเซาท์แฮมป์ตันแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งฟูลแลมชนะเซาท์แฮมป์ตันสองประตูต่อหนึ่งเซาท์แฮมป์ตันแพ้ไบรตันหนึ่งประตูต่อสามเซาท์แฮมป์ตันชนะลินคอร์นสองประตูต่อหนึ่งตรงนี้ฉันมองว่าเซาท์แฮมป์ตันมีภาษีค่อนข้างดีนะ เออแต่ก็ไม่รู้นะถ้าไปเจอกันยังไงเพราะว่าผลงานโดยรวมนิว พูดยากอย่างวะนิวคาสเซิลก็ไม่ใช่จะดีขนาดนั้นนะผลงานล่าสุดของเขาอะก็ดีแต่ว่าไม่ได้ดีเวอร์แต่ฉันมองว่าเซาท์แฮมป์ตันผลงานที่ล่าสุดอะดีนะ ดีนะเออก็แปลกนะแต่ดูก่อนนะดูทัศนะก่อนนะ อ่าเกมนี้เจอกัน รอบสองแต่แค่แค่เสมอเจ้าสาริกาดงนิวคาสเซิลจะได้เข้าบุกแบบสบายๆหายห่วงเพราะเกมแรกบุกไปชนะแล้วศูนย์หนึ่งเกมนี้ก็คงต้องเน้นๆตามสไตล์รักษาทรงบอลเกมนี้งานเบาอยู่แล้วทีมเยือนบุกมาแรกเพราะเพราะตามแค่ประตูเดียวอะไรก็เกิดขึ้นได้แต่คงจะยากเจ้าบ้านไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดไปแน่นอนที่ผ่านมาเน้นทุกเกมห้าเกมหลังชนะรวดฝั่ง นักบุญทุนแดนใต้เซาท์แฮมป์ตันก็น่าจะทำใจไปแล้วในพรีเมียร์ลีกดีกว่าล้างแต้มอันดับสุดท้ายแม้ว่าห้าเกมหลังทุกรายการจะชนะมากกว่าแพ้แต่ถ้าเน้นรายการนี้ ก็ได้อยู่แต่ว่างานมันจะยุ่งมากๆพอสมควรเพราะว่าเกมเยือนเกมนี้ รายการนี้แพ้ไปก็แค่แบบ แค่ซื้อเวลาให้แมนซิตี้อยู่แล้วแต่ด้วยทางเจ้าบ้านเน้นตลอดเลทชนะแน่ๆน่าจะมาก็ต้องอ้างอิงจากบ้านน่าจะดูดีกว่าคุมกำลังแนวรุก full team ด้วยมีโอกาสยิงทะลุเป้าได้เลยเขาบอกว่านิวคาสเซิลน่าจะยิงได้ถึงสองประตูเลยทีเดียว เอาละ ใช่ก็ก็พูดที่ก็พูดเหมือนกันนะคือ คือแบบจากสถิติที่ผ่านมาเนี่ยนิวคาสเซิลน่าจะชนะก็จริงแต่ พอบอกว่าเฮ้ยห้าเกมเนี่ยห้าเกมหลังของทีมเยือนเซาท์แฮมป์ตันทำดีใช่แต่คงไม่ได้อะไร ก็เลยกลายมาเออสงสัยจะจริงว่ะมองตรงนี้นี่มีบ้านไหมมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถเลยนะสำหรับคู่นี้นะเหมือนเหมือนเหมือนหวยล็อกแล้วอะเอาจังหวะนี้คือเหมือนหวยล็อกแล้วนะตอนนี้ เออเอามาดูคนอื่นสิเขาว่าไงบ้าง เซาท์แฮมป์ตันต้องชนะห่างถึงสองประตูถึงจะพลิกเข้าชิงได้แต่มองจากฟอร์มแล้วน่าเป็นห่วงพ่ายไปเจ็ดในแปดละเอ่อหลังในลีก เช่นเดียวกับสถิติเกมเยือนเจ๊งถึงหกในแปดทริปล่าสุดเสียไปสิบสองประตูขณะที่นิวคาสเซิลไร้พ่ายสิบห้านัดติดต่อกันเอาชนะได้ถึงเก้ารวมถึงเกมเจ้าก็ดุเดือดดุดันไม่เกรงใจใครเมื่อฟาดชัยไปห้าในหกแมตช์ที่ผ่านมา หนึ่งในนั้นเอาชนะเชลซีมาแล้วแถมเงื่อนไขการเข้ารอบค่อนข้างจะง่ายด้วยอย่างไรก็ตาม ด้วยสถานการณ์ที่ขอแค่เสมอก็ส่งผลให้เดอะแม็กพายอาจเล่นแบบประคองมากกว่า ประกอบกับสถิติการเอาชนะคู่แข่งช่วงหลังๆออกมาแบบบุดหวิดตลอดดังนั้นมุมเข้าชิงสูงกว่าก็จริงแต่ว่าผลการแข่งขันจาก จากเออลีกแรกบวกกับฟอร์มการยิงประตูไม่จัดจ้านของเจ้าบ้านเชื่อว่าอย่างมากคงได้แค่เฉือนหรือออกเป็นเสมอกันนะนะเฮ้ย อันนี้มีเฉือนว่ามีเฉือนว่ามีเฉือนว่าเฮ้ย คือมันเหมือนจะชนะนะใครๆก็มองว่าเหมือนจะชนะนี่เหมือนเหมือนหลวงปู่เข็มใครเห็นก็ว่าตาย <laughs> อันเดียวกันเลย อ่ะอีกอันหนึ่งนะทัศนะนะจ๊ะคู่วันนี้ก็คือทั้งสองทีมมาจากพรีเมียร์ลีกนิวคาสเซิลเจ้าบ้านผลงานก็ดีช่วงนี้ห้าเกมหลังมาชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง จากทุกรายการลีกลีกสูงอันดับสามตอนนี้ส่วนทางกับทีมเยือนเซาท์แฮมป์ตันยังอยู่อันดับบ๊วยในลีก แม้ว่าห้าเกมหลังมาดีชนะสามแพ้สองจากทุกรายการกับราคาบอลตอนนี้เรียกว่า ลูกเจ้าบ้านเจ้าบ้านเนี่ยได้เป็นต่อแต่ถ้าวัดกันตอนนี้ทางสาริกาดง <laughs> ก็ยังดีกว่าแน่นอนสาริกาดงนี่คือนิวคาสเซิลนะ แถมยังเล่นได้ต่อหน้ากองเชียร์ด้วยได้เปรียบหลายทางก็เลยคิดว่านิวคาสเซิลน่าจะเป็นฝ่ายชนะไปเอาล่ะ พอพูดมาอย่างนี้แล้วอะคิดว่ายังไงอะ เอาไงอะ Carabao Cup เอาไงเอาไงเอาไงอะครับต้องบอกอย่างนี้เอาไงอะครับไม่รู้เหมือนกันนะ และ FA CUP นะจ๊ะในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะเวลาตีสองสี่สิบห้าก็อย่างที่บอกไปว่าวันนี้มีทั้งหมดสามลีกเลยสามลีกสามลีกที่ทุกคนแบบรอคอย Carabao Cup FA CUP แล้วก็เอ่อแชมเปี้ยนชิพนะจ๊ะของก็ตามไปดูกันได้เรียกว่าตามไปดูกันได้นะเอ่อเบอร์มิงแฮมปะทะกับแบล็กเบิร์น เวลาตีสองสี่สิบห้านาทีนี่คือ FA CUP นะจ๊ะก็อย่าลืมหาดูกันละกันนะเออในส่วนของอันนี้เดี๋ยวจะพูดแบบคร่าวๆนะเพราะว่าเราให้เป็น Carabao Cup ที่เป็นเอ่อพระเอกนะก็เลยจะไม่พูดอะไรมากสักเท่าไหร่นะเขาบอกว่า รอบนี้ในส่วนของ FA CUP เจ้าบ้านเบอร์มิงแฮมอาจจะเพลี่ยงพล้ำให้กับแบล็กเบิร์นโรเวอร์ผู้มาเยือนก็เป็นไปได้ จะเป็นไปได้หรือเปล่าอยู่ที่อยู่ที่ทุกคนที่จะต้องตัดสินนะตอนตีสองสี่สิบห้านาทีนะ ก็ตามไปตัดสินกันได้นะจ๊ะ โอเค เอาละมาอีกอันนึงบอกแล้วเร็วเลย เด่นเร็วเลย เร็วปื๊ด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 เลย อีกลีกนึงก็คือแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะจ๊ะอ่าเจ้าบ้านลูตันทาวน์ต้อนรับการมาเยือนคาร์ดิฟซิตี้เวลาตีสองสี่สิบห้านาที ก็คือคืนวันที่สามสิบเอ็ดเช้าวันที่หนึ่งนี้แหละ มันตรงนี้นะ มันแค่นี้เองนะปึ๊บเข้าใจตรงกันนะใจตรงกันนะ ซึ่งต้องบอกว่าเจ้าบ้าน เจ้าบ้าน เจ้าบ้านยังไง เดี๋ยวขออนุญาตอ่านก่อน เจ้าบ้านอาจจะยิงเยอะสำหรับรอบนี้ลูตันทาวน์น่าจะถล่มยับกับคาร์ดิฟซิตี้จริงหรือไม่จริง ตามไปพิสูจน์กันในค่ำคืนนี้ตีสองสี่สิบห้านาทีได้เลยจ้า เอาละนี่คือทั้งสามทุ่มของของค่ำคืนนี้วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเนี่ยยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า